อย่างพี่เคย เล่าหลายๆไลฟ์ว่าสมองของเราเนี่ย สมองณ ทุกๆวันนี้เขาอยู่ในยุคสามร้อยปี เขาไม่ได้อยู่ในยุคปัจจุบันของเรานะเขาเป็นสมองอยู่ในยุคสามร้อยปีหมายความว่าสามร้อยปีที่แล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เออไม่ใช่ในยุคสามร้อยในยุคสามร้อยปีอ่ะในยุคสามร้อยปีเนี่ย สมัยนั้นเราไม่มีบ้านเราต้องอยู่กับถ้ำสมัยนั้นเราไม่มีตลาดที่จะไปซื้ออาหารกินเราต้องไปล่าสัตว์ทำอาหารหาอาหารให้ครอบครัวของเรา เพราะฉะนั้นการที่เราออกไปล่าสัตว์แน่นอนอันตรายมันเยอะมากถ้า สมองของเราอยู่ในโหมดความเครียดเมื่อไหร่สมองมันจะถูกบล็อกทันทีเพื่อที่จะเอาตัวรอดให้ตัวเองเนี่ย มีชีวิตรอด ถ้าเกิดว่าเฮ้ยสมองเราเครียด เราอยากผอมไปออกกำลังกายโอ้โหเครียดมากเลยต้องกินอาหารแบบไม่อร่อย